ไปถึงควรรีบไปจัดการ Social Security Card Policy ของบริษัทไม่รับ เจ วัน Welcome back to ช่อง Lin Prh นะคะ วันนี้นะคะหลินก็จะมารีวิววิธีการหางาน สอง ฉบับเด็ก Work and Travel วิธีที่หลินจะพูดต่อไปนี้สามารถนำไปใช้ในการหางาน Part-time ตอนที่เราไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะ ไม่รอช้าเข้าวิธีแรกกันเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง connection นะคะ แน่นอนค่ะทำอะไร connection ก็จะง่ายและก็อำนวยความสะดวกให้เรามากที่สุดเนาะ ก็คือตอนแรกอะให้แนะนำว่าให้ถามคนในที่ทำงานเราก่อน หรือแบบถามเพื่อนร่วมงาน ถาม manager ก่อนอย่างแรกเลยว่าแบบ เออ นอกจากงานที่เราอะทำอยู่นะตอนนี้แล้วอะภายในสถานที่นั้นอะเราสามารถทำงานอะไรได้อีก อย่างเช่นตอนเราไปโรงแรมใช่ปะ งานแรกที่เราทำก็จะเป็นเอ่อ housekeeping แม่บ้านโรงแรม พอเราทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ย เออ พอเราไปถามเขาเขาบอกว่า เอ้ย งั้นเธอก็มาพับผ้าต่อสิอะไรเงี้ย พอพับผ้าพับผ้าต่อเสร็จแล้วอ่ะ ก็มีงานแบบ พี เอ ซี ให้ไปทำความสะอาดรอบๆโรงแรมอีก อ่ะ เราก็ได้งานภายในโรงแรมแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยโรงแรมเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบให้ โอ ที คนได้เยอะขนาดนั้น เราก็เลยแบบเออต้องไปหางานสองทำอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะบอกก่อนเลยว่าข้อแรกของการที่เราสามารถทำงานที่ payroll เดียวกันกับที่แรกที่เราสมัครไปได้อะข้อดีของมันคือถ้าเราทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ชั่วโมงต่อไปจะเป็น โอ ที ซึ่ง โอ ที เนี่ย เรทค่าแรงอะสูงกว่าการไปทำงานสองข้างนอกอีกนะคะ เพราะมันจะคูณประมาณแบบตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า จนถึง สอง เท่าของค่าจ้างของเราหรือค่าแรงของเราที่เราได้แบบปกติเลย อ่ะ ทีนี้ถ้าถามเมเนแล้วเมเนบอกอืมได้แค่นี้แหละยูลองถามเพื่อนที่ร่วมงานด้วยกันก่อนค่ะว่า เออ เธอได้ทำงานสองที่ไหนไหม หรือมีงานที่ไหนแนะนำที่ให้ฉันไปทำไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ต่างประเทศหรือที่อเมริกาเนี่ย มันจะมีความแบบถ้าเพื่อนแนะนำไปทำงานอะเพื่อนคนนั้นจะได้แบบ referral bonus จากการแนะนำคนมาทำงาน ซึ่งแบบบางทีเขาได้เป็นร้อยสองร้อยดอลเลยนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะ เนี่ยถ้าเกิดเราได้ทำตรงนั้นนะ เพื่อนก็จะรักเรามาก ได้ทั้งงาน ได้ทั้งเงิน แล้วก็เพื่อนรักด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการแบบใช้ connection อะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดแบบได้ไปทำงานที่เดียวกับเพื่อนที่ร่วมงานน่ะ นึกออกไหมว่าแบบมันก็จะสบายใจกว่า แล้วมันก็เหมือนกับไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด อันเนี้ยก็เป็นอีกข้อดีข้อหนึ่งที่แบบแนะนำว่าให้ลองหาจาก connection ใกล้ๆตัวก่อนค่ะ ต่อมาเป็นข้อที่สองนะคะ คือการ walk in โอเค หลังจากช่วงโควิดมาเนี่ย แน่นอนว่าการ walk in อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูเชยเนาะ ทำไมไม่สมัครออนไลน์ แต่อยากจะบอกว่าหลายๆร้านเนี่ย เขาก็ยังแบบติดป้ายสมัครหน้าร้านอยู่นะคะ แบบไม่ได้ลงเว็บไซต์หรือไม่ได้แบบประกาศอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะไปเดินรอบๆที่พักเรา หรือสามารถไปเดินรอบๆที่ทำงานหลักเรา เพื่อลองดูก่อนว่า เฮ้ย ใกล้ๆตรงเนี้ยมีที่ไหนเปิดรับสมัครงานไหม หรือว่าแบบร้านไหนมันแปะป้ายก็เดินเข้าไปถามเลยไม่ต้องกลัว จะให้ดีสามารถแบบปริ้นเรซูเม่ถือไปด้วยเลยก็ได้นะคะ แบบบางร้านอย่างเงี้ยเขาให้กรอกใบสมัครในนั้นปุ๊บเราก็แอบแนบเรซูเม่ยื่นไปเลยมันจะได้แบบโดดเด่นกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างตอนที่เราแบบไปเอ่ออยากอยากได้งานของคาสิโนเราหาในเว็บมันไม่มีเลยอะแกแล้วคือเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าเดินเข้าไปถามการ์ดหน้าแบบคาสิโนเลยใช่ปะเขาก็แนะนำมาว่าอ๋อ you ต้องไปดูผ่านเว็บไซต์นี้นี้นี้นะเราก็เลยถึงจะรู้ว่าอ๋อถ้าเราเขาเข้าผ่านเว็บไซต์เนี้ยก็จะสามารถสมัครงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นวิธี walk in ก็เป็นวิธีที่ ยังไม่ควรละเลยนะคะยังต้องทำอยู่นะคะต่อให้เขาจะเปลี่ยนเป็นออนไลน์แล้วแต่แบบบางร้านบางที่เขาก็แบบมันไม่ได้มีหมด อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะอย่างที่สามก็คือสิ่งที่เราปีที่แล้วเราได้งานจากอย่างที่สามนี่แหละก็คือการสมัครผ่านเว็บไซต์หรือออนไลน์นั่นเอง เราอะค่ะถามเมเนหรือก็ถาม เอช อาร์ นี่แหละว่าเออปกติคนอเมริกันเขาหางานทางไหนสมัครงานผ่านเว็บไซต์อะไรเขาก็บอกว่าเออให้ลองสมัครผ่านเว็บไซต์ Indeed นะคะ อ่ามันเป็นเว็บที่แบบสามารถกรอกข้อมูลกรอกเรซูเม่แล้วก็บอกได้ด้วยว่าเราสนใจงานประเภทไหนแล้วมันก็จะมี job alert ส่งมาที่อีเมลหรืออะไรเราทุกวันนั่นแหละว่าแบบเออมีงานนี้น่าสนใจนะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเราหรือว่าแบบเขาอยากให้เราไปสัมภาษณ์เขาจะติดต่อผ่าน Indeed เข้ามาให้เราแบบระบุวันที่สามารถไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัวได้ไหมหรือโทรสัมภาษณ์เขาก็จะมีแบบวันเวลามาบอกชัดเจนเลยค่ะว่าแบบต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างซึ่งเราว่าตรงนี้ค่อนข้างดีเพราะเราแบบไม่ได้หาอย่างเดียวนะมันก็มีคนที่เขามาหาคนไปทำงานเขาก็สามารถดูเรซูเม่เราดูความสนใจเราแล้วก็แบบเชิญชวนเราได้เหมือนกันอีกช่องทางหนึ่งผ่านออนไลน์นะคะก็เป็น Facebook Job ค่ะอันนี้มีคนแนะนำมาว่าเออให้ลองหาดูเพราะว่าเพื่อนเราบางคนก็ได้งานจากตรงนี้แต่สำหรับเราอะเราว่าแบบสถานที่ที่เราไปอะมันไม่ค่อยมีงานที่เขาโพสต์ลงเฟซขนาดนั้นแต่สามารถลองใช้ดูได้นะคะแบบไปถึงอย่างเงี้ยกดเลือกที่ Facebook Job แล้วก็เลือกการหางานโดยที่ไม่เกินห้าไมล์แบบคือแกไม่ต้องเดินทางไกลอะเอาเป็นว่าห้าไมล์พออะไรเงี้ยสิ่งสำคัญที่อยากจะแนะนำนะคะว่าไปถึงควรรีบไปจัดการ Social Security Card แล้วก็รีบสมัครงานสองให้อย่างเร็วเลยค่ะทำไมต้องสมัครเร็วเพราะว่ายิ่งเวลาแกอยู่ที่นั่นเหลือน้อยเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งไม่อยากรับแกมากเท่านั้นนึกออกไหมเหมือนกับว่าเขาต้องเสียเวลา train แก train แบบบางทีมันอาจจะแบบสองสัปดาห์เลยนะแต่แบบสุดท้ายแล้วแกอยู่กับเขาแค่ประมาณแบบเดือนนึงเดือนครึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะมองว่าเอ้ยมันไม่คุ้มหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะบางที่เขาอาจจะต้องการคนมากๆอยู่แล้วเขาก็แบบโอเคยินดีอยู่ๆแบบเดียวก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยสิ่งที่ควรมีก็คือซิมการ์ดโทรศัพท์นะคะคือเราสมัครงานอะ ถ้ามันไม่มีอะเขาก็ติดต่อเรายากควรควรซื้อเอางี้ควรซื้อซิมไว้ดีกว่าหรือแบบถ้าไปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยอาจจะซื้อซิม ไว้สักหนึ่งคนสองคนสำหรับคนที่พูดภาษาอังกฤษคล่องอะไรเงี้ยแบบช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบให้เบอร์คนนั้นไป อีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้เราอะใช้ช่วยเพื่อนก็คือเราอะสัมภาษณ์กับที่ที่หนึ่งเราก็จะขายเพื่อนเสมอแบบเออ you แต่ว่าเราอะมีเพื่อนคนไทยที่มาด้วยกันอีกคนสองคนนะ you แบบมีแบบ job available ให้เพื่อนสามารถแบบไปทำด้วยได้หรือเปล่า ฉันจะได้แบบพาแบบไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาก็จะแบบโอเค ให้ลองเอาเพื่อนมา อ่า อันนี้ก็แบบเพื่อนช่วยเพื่อนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ้อที่สำคัญที่บอกว่าให้รีบสมัคร นอกจากเหตุผลเรื่องระยะเวลา train ที่น้อยแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือระวังโดนเด็กเวิร์กจากประเทศอื่นแย่งงานนะคะ คือไม่ใช่อะไร อันนี้เราเห็นในกลุ่ม Work and Travel Thailand เลยว่าแบบคนจาไมกาที่เขาแบบรู้งานรู้อะไรเงี้ย พอเขาไปถึงอ่ะเขาก็จะแบบรีบสมัครรีบอะไร คือเขาเหมือนค่อนข้างรู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างอ่ะ ดังนั้นแบบเด็กไทยบางทีช้าอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ทันเขางานหมดอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำว่าก็อย่างที่บอกไปถึงรีบเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอยก case study อันนึงมาคือตอนที่เราไปสมัครงานคาสิโนฝั่งตรงข้าม แค้นมากคือแบบฉันน่ะก็คือแบบเข้าไป week ที่สามที่สี่แล้ว ก็แบบเออนึกว่าจะได้งานที่นี่แล้วไปแบบสัมภาษณ์ก็ผ่านแล้ว เอช อาร์ เมเนชอบมาก อยากให้เราเริ่มงานพรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ย ก็ติดแบบเรื่องทำ background check กับ health อะไรนะ ตรวจสุขภาพอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราก็แบบกำลังจะไปตรวจสุขภาพแล้ว วันนั้น เอช อาร์ ก็โทรมาพอดีว่าแบบ policy ของบริษัทไม่รับ เจ วัน คือแบบแกเข้าใจไหม week ที่สามที่สี่แล้ว ฉันต้องมาเริ่มหางานใหม่อ่ะ คือแบบ เซ็งมากชีวิต แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็อย่างจะเตือนว่าพอไปสมัครงานที่ไหนแล้วลองถามเลยว่าแบบมี policy รับ เจ วัน ไหม ถ้าไม่มีก็ move on หางานใหม่นะคะ <laughs> ไม่ต้องเสียเวลาแบบเราแบบรอตั้งนานสุดท้ายไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เอช อาร์ เขาก็บอกว่าแบบเออเราเป็น เจ วัน คนแรกที่ไปสมัครเขาก็เลยเพิ่งรู้ ฉันแบบ ก็โอเค สรุปการหางานสองก็มีประมาณสามข้อเนาะหนึ่งเลยก็ connection ถามคนใกล้ตัวไปเลยจ้าสองก็ walk in ค่ะ รอบๆโรงแรม รอบๆสวนสนุก รอบๆร้านอาหาร รอบๆ หาดูเผื่อแบบเจอที่ทำงานแล้วแบบเฮ้ยอยากทำที่นี่ว่ะแล้วเขารับสมัครเปิดรับสมัครพอดีอย่างเงี้ยก็สมัครได้เลย อย่างสุดท้ายนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครออนไลน์ได้เลยไม่มีปัญหานะคะ เท่าที่พูดมาก็น่าจะครบแล้วสำหรับการหางานสองหรือการหาพาร์ทไทม์ตอนอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถทักมาถามทาง Instagram ได้เลยนะคะ ก็ถ้าคลิปมีประโยชน์มีสาระ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย